นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ป๋วยๆ หมาน้อยแสนรัก
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าปุ๋ย
เจ้าป๋วยๆ เนี่ยขนของเขาจะขาวๆ ฟูๆ น่ากอดน่าเชยที่สุดเลย
ชอบเดินตามเจ้าของไปทุกที่ ไม่เคยมีเลยสักวันที่เหงาใจ
ซื่อสัตย์ทุกวัน ทุกค่ำเช้า ความผูกพันของเราสองไม่เคยเสื่อมคลาย
แถมยังแสนรู้ยิ่งกว่าใครๆ ฟังอะไรก็เข้าใจไปซะทุกคำ
พอเจ้าของเอ่ยปากว่าไปไปก็ไม่เคยจะรั้งรอเลย จะรีบวิ่งนำหน้า พาเดินไปในทันทีทันใด แต่แล้ววันหนึ่ง เจ้าของเกิดป่วยไข้ต้องนอนซมอยู่เดียวดาย
เจ้าป๋วยๆ ก็เฝ้าอยู่ไม่ห่างเลย คอยเลียมือเบาๆ เพื่อปลอบใจ
คอยเป็นยามเฝ้าบ้าน ปกป้องทุกอย่างด้วยหัวใจภักดี
จนในที่สุดเจ้าของก็หายดีและกลับมาบ้านอีกครั้ง
เจ้าป๋วยๆ นี่ดีใจสุดๆ วิ่งเข้าไปกอดกลิ้งด้วยความคิดถึง
แสดงความดีใจออกมาหมดสิ้น นี่แหละคือรักจริงที่ไม่ทอดทิ้ง
ป๋วยๆ ไม่ใช่แค่เพื่อนผู้ภักดี แต่เป็นทั้งครอบครัวและแก้วตาดวงใจ นี่แหละคือความรักอันบริสุทธิ์จากเพื่อนผู้ซื่อตรงและภักดี
ความรักที่แสนบริสุทธิ์และซื่อตรงแบบนี้
เป็นสิ่งที่ล้ำค่า และความรักที่บริสุทธิ์ในใจของเราล่ะ คือสิ่งใดกันนะ